รีวิวพระรอดมหาวันพิมพ์ พิมพ์ต้อนะครับ เนื้อแกร่งนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ปลายเท้าปลายหน้าแข้งจะแฉกนะครับ ปลายนี้ ครับ เส้นนะครับ ความเก่านะครับ ความแกร่ง ของเนื้อนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ พระรอดมหาวันพิมพ์ต้อนะครับ มีรอยบิ่นตะกุนะครับ บิ่นแต่เห็นเนื้อในแกร่ง ด้านหลังนะครับ พระรอดมหาวันพิมพ์ต้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ